ตอนนี้ชิ้นส่วนที่2นะครับ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนสำคัญมากๆชิ้นส่วนด้านบนครับ กำลังจะ ถูกเคลื่อนย้ายมานะครับ เราจะรอรับอยู่บนฐานนะครับเดี๋ยวจะให้ เครนตัวใหญ่ยกมานะฮะ ตอนนี้กำลังที่จะยกชิ้นส่วน ที่เป็นชิ้นส่วนอีก ชิ้นส่วนสำคัญนะครับท่อนบน เป็นชิ้นส่วนตั้งแต่ส่วนเอวจนถึงส่วนสูงที่สุดคือส่วนหัวนะครับ ตอนนี้ได้ยก ข้ามคันนามาแล้วนะครับส่งต่อกัน3ต่อเลยนะครับ สำหรับงานชุดนี้ ก็มีชิ้นส่วนหลักๆนะครับ2ชิ้นส่วนคือท่อนล่างกับท่อนบน นี่คือส่วนท่อนบนนะครับที่เรารอ ที่ท่อนล่างตอนนี้ก็เรากำลังเชื่อมประกอบ ให้แข็งแรงนะครับเพื่อที่จะรอท่อนบน ตอนนี้ท่อนบนมา แล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้อง วางแล้วก็เปลี่ยนท่า หิ้วใหม่นะครับ คือต้องหิ้วในแนวตั้งเพื่อที่จะขึ้นมาสวมกับ ชิ้นส่วนด้านบนตรงนี้นะฮะชิ้นส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ จะมาสวมแล้วก็พอได้ตำแหน่งที่ถูกต้องเราก็จะเชื่อม ให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็ จะเสริมโครงสร้าง ส่วนที่คิดว่ายังเปราะบางอยู่เราจะเสริมให้แข็งแรง แล้วก็ทำการ หุ้มฟางนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดต่อไปนะครับ อยากจะให้ทุกท่านนะครับ เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเรานะครับแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับติดตั้งอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนองค์ประกอบที่สำคัญก็คือส่วนหางนะครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมให้แข็งแรงนะครับ บรรยากาศการเชื่อมโหดมากนะ ความสูง6 เมตรนะครับ หมายถึงว่าส่วนแรกนะครับ สูง6 เมตร นี่นะครับหางที่ติดตั้งเข้าไปใหม่เพื่อเป็นส่วนที่ช่วยค้ำยันด้วยนะ ก่อนที่ ชิ้นส่วนด้านบน จะ ประกอบเสริมเข้ามานะครับ ทีมส่งอะไรเสริมมาแล้วครับ ทีมส่งอะไรเสริมมาแล้ว รถแรงรถแรง อะไรเสริมนะครับมีปืนมีหมวก
กระเป๋า กล้องอยู่ไหน
ตอนนี้เป็นภาพมุมสูงนะครับเรากำลังประกอบ
ฮะ รถ
เพื่อให้เกิดความแข็งแรงระหว่างช่วงหางนะครับ
เต็นท์ อยู่รถนี้
ช่วงหางตอนนี้
ฮะ
ต้องเป็นตัวค้ำยันเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงสร้างตรงนี้นะฮะ
เต็นท์ ว่าเลย เวลา คน
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ ทุ่งนา จอนนี่มือปราบนะครับที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลนะครับ ให้เห็นภาพมุมบนนะครับ กับการทำงานของทีมงานนครฟางของพวกเรานะครับ ตอนนี้เพิ่งได้แค่ครึ่งตัวนะครับ ประมาณ6 เมตรนะครับ เย็นนี้น่าจะได้เห็นครับว่าประกอบเต็มตัวแล้ว12 เมตรจะสูงแค่ไหนและเป็นรูปอะไรนะครับ ติดตามขั้นตอนต่อไปกับพวกเรานะครับในช่อง YouTube นครฟางนะครับผม สวัสดีครับ